แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
ใช่
ตามมาหาของของหนู
ยังยัง
ของของหนู
ยัง
ของของหนู
รอ รอก่อน รอยัง
เฮ้ยเฮ้ย
ยังยัง
ของ ดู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 ทำดิดูทำ
ยัง ยัง ก็เปิดให้รู้ว่าของเต้แหละ
ดูเต้ขึ้นนั่งให้มันเรียบร้อยก่อนดิ
ทำไง เนี่ยดูทำ
นะดูทำดูทำ ทำไงเต้ไม่กัดตรงนั้นไม่กัดตรงนั้นไม่เอาไม่เอา
ขึ้นมาดีๆขึ้นมาก่อนขึ้นมา
ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน
ขึ้นมา
ดูก่อน นี่เห็นไหมเต้กัดเป็นรูเลยยังไม่ได้ดูเลยเห็นไหม
เดี๋ยวดินั่งดีๆ นั่งดีๆนี่
นี่
นี่
พี่อารยาเขียนมา Happy New Year 2021 ครับลาเต้
นั่งดีๆ นั่งดีๆนั่งดีๆ
ขอให้น่ารักเป็นขวัญใจ
คอย
FC ทุกคนตลอดไปนะครับ
คอย คอย
เข้าใจไหม ฮะ
ไง
พี่เขาเขียนมาอยาก็
ไม่รู้แหละ
<laughs> คือแบบไม่สนน่ะ
จะเปิดแรงเดียวอะ ฟันก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ เปิดได้เหรอ
เออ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  ปัดโอ้ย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 
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ดูดูดู
เดี๋ยวนี่อะไรนี่ผ้าเดี๋ยวก่อนนี่จับตรงนี้จับตรงนี้ โอ้โอ้โอ้
เรื่องแจกของขวัญไว้ใจเต้ ดู
ต้องยอมอ่ะต้องยอม
ดูดูขาหลังดูขาหลัง
ดูค้นหารัง
ดู
ค้นหารังอ่ะอ่ะอ่ะ
เขาจับทีนึงได้ป่ะ โอ้ยอู้มาเป็นกล่องอีกแล้วน่ารักมากเลย
ดมอ่ะอ่ะดมไม่ทั่วดมไม่ทั่วดมไม่ทั่ว
อ๋อว้ายได้น้องตัวใหม่ด้วยเต้เบาๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเต้ชอบมากเลยตัวนิ่มๆอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยนี่น้องอะไรเดี๋ยวก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนี่น้องอะไร
อุ้ย เต้เป็นพีบูนะ
นี่น้องอะไร น้องอะไรชื่อน้องอะไรตัวนี้ชื่อน้องอะไร น้องอะไร
น่ารักอ่ะ
ดูหน้าเหมือนเต้ป่ะเดี๋ยวดิ
เฮ้ย
หน้าเหมือนเต้ เดี๋ยวดิ
อุ้ยดูดินี่เหมือนตัวที่แล้วเลยขอได้ปะขอนะหรือขอนะ
นี่อะไรเนี่ยดูดิ
เฮ้ ยน่ายิ้มมากเลยอ่ะ
ดารานี่ช่างสรรหานะเนี่ยดูดิ มาใหม่เนี่ยยี่ห้อใหม่อีกแล้ว ไหนดูดิ
เต้หมาบ้านนอกอย่างเราอ่ะได้มีโอกาสกินขนมพวกนี้
นี่มันขนมไฮโซเนี่ย
ช่างเป็นบุญวาสนาของลาเต้มากมาย
ไฮโซ
เพราะหนุ่ยอ่ะไม่มีปัญญาไปหาให้หรอกนะที่เนี่ยมันไม่มี ยกเว้นต้องเข้ากรุงเทพใช่ไหมอ่ะ
นี่
โอ้โห เต้
เต็มเลย เต้จะกินไหนก่อนเต้อยากได้ไงก่อนอันไหนเอาไหน นี่ไหมอันนี้ไหมอันนี้ก่อนไหมอันนี้ก่อนไหม อันนี้ก่อนไหมทำไง
เต้ดูตามเต้ดูตาม
ทำไง ทำไง ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง
เอ๋ยขอถือไว้ก่อนไม่เอาไปไหนหรอกแหมรีบมองตามเลยอ่ะ
เนื้อแกะ ชิ้นเนื้อเต็มเต็มคำนำเข้าจากนิวซีแลนด์ แปะไว้นำเข้าจากนิวซีแลนด์
ลุ้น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 ไม่นะเต้เดี๋ยวนั่งคอยนั่งคอย
โอ้มันหอมมากเลยใช่ไหม มันหอมมากเลยใช่ไหม โอ้หอมอ่ะ เคี้ยวเว้ยหนูเคี้ยวด้วย กลืน
เขามองตาว่าคืนก็ได้คืนก็ได้ตุ๊กตาคืนแหม
เดี๋ยว คอย
ไงเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยอะอร่อย
เดี๋ยวแกะให้อีกชิ้นหนึ่งอีกอันหนึ่ง ให้มันเคี้ยวมั่งอะลูกเอ้ยเต้ไม่เคี้ยวเลยอ่ะ นะเนื้อปลาเนื้อปลา
เต้ดูเต้มอง เร็วๆหน่อยดิครับเร็วๆหน่อยดิครับเต้บอกเร็วๆหน่อยดิครับ
อยากจะเร็วอ่ะ คนก็แก่หมาก็แก่
<laughs>
ใช่ไหมหูตา ว้าว
โอ้โหอย่างไวอย่างไว
โอ้เนื้อปลาดีมากเนื้อปลาสวยมากเลยเนื้อปลา
อืม
สรรหาพอกินอันนึงไหม
<laughs> ดูตาเต้ดูตาเต้ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่
อร่อย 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 อร่อยมากเลย ขอเนาะซองนี้เนาะขอป่ะให้พอป่ะให้ป่ะให้ป่ะ
เออ
จะกินทำไงก่อนโอเค
เออ <laughs> จะกินทำไงก่อน
เนี่ยวันๆมาเดินมาก็เลียปากเนี่ยบางวันเดินมาก็เลียปากอย่างเงี้ยทั้งวัน จะกินแต่ก็ทำไงจะกินทำไงจะกินทำไง
อืม <laughs>
ลายให้ทีหนึ่งให้ทีหนึ่ง อุ้ยเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่
อุ้ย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 
ใหญ่เกินใหญ่เกิน
เต้เบาๆหรือเบา
พอก่อนเนาะเนาะ
ๆนี่
ขอบคุณก่อนทำไงขอบคุณพี่อารยาก่อนเร็ว
เดี๋ยวก่อนดิเต้ทำเบาๆเดี๋ยวเปื้อนไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวน้ำลายน้ำลายเยอะ เปื้อนแล้ว
ให้นั่งเฉยๆก่อนให้จับดีๆก่อนแล้ว
นี่ คอย
ห้ามงับน้องนะเอาไว้ก่อนน้องตัวนี้ตัวใหม่สุด
วางนี่หนม ทำไงขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยครับพี่อารยาขอบคุณ
ชอบชอบนั่นไงคว้าแล้วคว้าแล้ว
แล้วไม่เอาหนมอีกเหรอไม่กินหนมแล้วใช่ไหมไม่กินหนมแล้วใช่ไหม
คว้าแล้วคว้าแล้ว
ไม่กินหนมแล้วใช่ไหม
ชอบ
ไม่กินหนมแล้วใช่ไหม
เอามาก่อนให้หน่อยถือให้อ่ะเอาลงกล่องกันนะลงกล่องก่อนนะให้น้องอยู่ตรงนี้ โอเค
เนี่ยของเต้งั้นเนี่ยบอกว่ากินทุกวัน
เนี่ยของเต้หมดเลย
ให้กินทุกวัน
ขอบคุณพี่อารยามากๆเลยนะคะส่งมาให้ทุกครั้งเลยทั้งที่นอนทั้งขนม ไม่ได้บอกขอบคุณ <laughs> ขอให้พี่อารยามีความสุขมากๆเลยนะคะ เต้
ทำไงก่อนลูกทำไง
อ่ะ นี่สิ บอกพี่อารยาให้มีความสุขมากๆนะครับ ให้มีสุขภาพแข็งแรง
อุ้ย
ให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็ขอให้ห่างไกลจากโควิดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ